In audio. In audio.
สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BabywhaleGaming ช่องที่รวมเรื่องราวเกม Whiteout Survival จากมุมมองผู้เล่นจริง ที่เราจะมาพูดคุยกันอย่างสบายๆ แต่ได้ข้อมูลแน่นๆเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เรามาในคลิปที่หลายคนรอคอย เพราะคลิปนี้ก็คือ
การอัปเดตครั้งใหญ่ประจำวันที่ 22 ตุลาคม
2025 ที่ส่งผลกับทุกเซิร์ฟเวอร์ทั่วโลกเลย และมีของใหม่แบบจัดเต็มจริงๆ ทั้งฟีเจอร์ใหม่ อีเวนต์ใหม่ และการปรับสมดุลระบบหลายส่วนในเกม ซึ่งต้องบอกเลยว่าไม่ใช่แค่อัปเดตระบบปกติ แต่เป็นเหมือนการยกเครื่องบางส่วนของเกมเลยค่ะ เซิร์ฟเวอร์เนี่ยจะ restart ช่วงบ่ายโมงถึง4โมงเย็นนะคะนี้เราเลยอยากจะพาทุกคนมาดูแบบละเอียดว่ามีอะไรใหม่บ้าง
คลิป
ฟีเจอร์ไหนน่าสนใจ ฟีเจอร์ไหนอาจจะเปลี่ยนวิธีเล่นของเราไปเลย รวมถึงการปรับสมดุลที่ควรรู้ก่อนเข้าเล่นเกมหลังอัปเดตด้วยค่ะ มาเริ่มกันที่ฟีเจอร์ใหม่ตัวแรกที่ชื่อว่าอัลบั้มทุ่งทุนดราค่ะ นี่คือระบบใหม่ที่หลายคนพูดถึงเยอะมาก เพราะมันเป็นเหมือนการรวบรวมตำนานในโลกน้ำแข็งของเรา พูดง่ายๆก็คือ จะมีชิ้นส่วนฉากกระจายอยู่ทั่วแผนที่ทุ่งทุนดรา เราต้องค่อยๆเก็บแล้วนำมาประกอบเข้าด้วยกัน กลายเป็นฉากที่สมบูรณ์ ซึ่งแต่ละฉากเนี่ยจะมีเรื่องราวและภาพสวยๆที่เชื่อมโยงกับประวัติศาสตร์ของยุคน้ำแข็งในเกมด้วยนะ สิ่งที่น่าสนใจเนี่ยมันไม่ได้เป็นแค่ของสะสม แต่มันเป็นเหมือนความทรงจำในเกมที่ให้เราค้นพบไปทีละขั้น ยิ่งปลดล็อกได้มากเท่าไหร่เนี่ยยิ่งได้เห็นภาพใหญ่ของโลก Whiteout Survival ชัดขึ้น จุดที่สำคัญที่อยากให้สังเกตไว้ก็คือ บางภารกิจในอัลบั้มเนี่ยจะเริ่มนับความคืบหน้าเมื่อปลดล็อกแล้วเท่านั้น หมายความว่าถ้าใครเคยทำกิจกรรมที่เกี่ยวข้องมาก่อนหน้านี้แล้วระบบอาจจะไม่นับย้อนหลังนะคะ แต่บางอย่างก็อาจจะนับย้อนหลัง เช่นการผลิตทรัพยากรในค่ายอพยพ และที่สำคัญเนี่ยชิ้นส่วนฉากทั่วไปขั้นเทพจะถูกเพิ่มเข้าไปในรางวัลรายวันระดับสูงสุดอีกด้วย ใครที่รับรางวัลไปก่อนหน้านี้แล้วเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงนะ เพราะว่าทีมงานทุกคนเนี่ยจะส่งของชดเชยทางจดหมายภายใน 48 ชั่วโมงนะคะ โดยรวมและฟีเจอร์เนี่ยเพิ่มความลึกให้กับเกมมากเลย เป็นอะไรที่เรารู้สึกเหมือนได้สะสมประวัติศาสตร์ของตัวเองในโลกน้ำแข็งจริงๆค่ะ
มาดูภารกิจกันดีกว่า เพลิงที่ลุกโชนอีกครั้งนะคะ ก็คือการที่เราได้อัพเตาหลอมของเราเนี่ย level up ขึ้นเรื่อยๆเนาะถึงเลเวล 30 แต่ละ 2 เลเวลเนี่ยก็จะได้รับเป็นชิ้นส่วนจิ๊กซอว์นะคะ แล้วก็มีการทำภารกิจข่าวกรอง ผลิตทรัพยากร เก็บทรัพยากร ประกาศคำสั่งผู้นำค่ายนะคะ แล้วก็มีภารกิจอีกมากมายเลยที่เราเนี่ยต้องค่อยๆทยอยทำเพื่อได้รับชิ้นส่วนจิ๊กซอว์เนี่ยมาต่อกันนะคะ สิ่งที่เราเนี่ยไม่ค่อยได้ทำก็คือการประกาศคำสั่งผู้นำค่าย เนื่องจากเราไม่ค่อยได้ขาดแคลนทรัพยากร แล้วก็ผู้อพยพในค่ายอพยพของเราเนี่ยมีความสุขดีไม่เคยป่วย เราจึงไม่ได้เปิดใช้งานเรื่องเริงหรือว่า รักษาผู้ป่วยเลยนะคะ นานๆทีเนี่ยจะได้เปิดก็คือตอนนี้นี่เอง เพราะว่าภารกิจเนี่ยเราต้องเปิดทั้งหมด 150 คำสั่งผู้นำค่าย อันนี้ก็ต้องใช้ระยะเวลาที่นานพอสมควรเลย
ทุกคนสามารถเข้าไปดูที่อนุสรณ์แล้วก็อัลบั้มทุ่งทุนดานะคะ ว่ามีภารกิจของบทไหนเนี่ยที่เราสามารถทำได้บ้าง แล้วก็กดรับรางวัลเป็นชิ้นส่วนจิ๊กซอว์เนาะเอาไปต่อกันแล้วก็กดรับของรางวัลนะ
แล้วก็จะมีรางวัลรวมที่ไว้สำหรับ
เราสะสมจิ๊กซอว์ได้กี่ชิ้นแล้ว ถ้ามากที่สุดก็จะเป็น 1,000 ชิ้น ถ้าทุกคนเก็บได้ 1,000 ชิ้นเนี่ย ก็จะได้รางวัลระหว่างทางมาเต็มเลยนะคะ น่าเสียดายที่ระบบเนี่ยไม่ได้อัปเดตตรงกดรับรางวัลเนาะ เราก็ต้องมากดรับทีละรางวัลทีละภารกิจที่เราได้ทำสำเร็จมาก่อนหน้านี้แล้ว ทุกคนจะเห็นได้ว่าพอเรากดรับเนี่ย จะมีชิ้นส่วนเนี่ยแพ็คชิ้นส่วนเนี่ยมาในกล่องอัลบั้มของเรานะคะ อันนี้เราก็กดรับรับรับไปได้เลย ภารกิจมีอะไรบ้างทุกคนสามารถเข้าไปอ่านได้เลยนะคะ ทุกคนมีอยู่ที่อนุสรณ์นะ กดอนุสรณ์แล้วก็อัลบั้มการเดินทางทุ่นทุนดานะคะ อันนี้ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาแล้วก็มาดูแพ็คชิ้นส่วนดีกว่าเนาะ แพ็คชิ้นส่วนเนี่ยของเราจะมีทั้งหมด 1-5 ดาว
แล้วก็มีแบบสีรุ้งนะคะที่จะสุ่มออกมาเนี่ย ซึ่งเราสุ่มได้ 5 ดาวนะคะทุกคนจะเห็นว่าเราไม่รู้ว่ามันคือชิ้นส่วนอะไรจนกว่าเราจะประกอบเสร็จถูกไหม แล้วก็ต้องเปิดให้ครบทุกอันก่อนนะคะ ถึงจะดูได้ว่า ชิ้นส่วนที่เราได้เนี่ยคืออะไรอยู่ในบทไหน เราสามารถแลกเปลี่ยนกับเพื่อนได้นะคะ เป็นดาวที่ 1 ถึงดาวที่ 4 เนาะ ดาวที่ 5 เนี่ยไม่สามารถแลกเปลี่ยนได้ ซึ่งแต่ละคนเนี่ยจะมีโควต้าสามารถส่งคำขอได้ 3 ครั้งต่อวันเท่านั้นนะคะ อันนี้ก็ทยอยเปิดให้หมดเลยนะ จนมาถึงจุดหนึ่งเราสะสมชิ้นส่วนได้ครบ 1 ฉากนะคะ ระบบเนี่ยก็จะเด้งให้มาประกอบจิ๊กซอว์นะ โอเค เราก็จะได้ดังรูปเลย ถ้าเราประกอบให้ครบ 10 ฉากเนี่ย เราสามารถประกอบออโต้ได้นะคะ แต่ว่า 10 ฉากแรกเนี่ยเราต้องประกอบเองกันไปก่อนนะ ใครที่ไม่ชอบต่อจิ๊กซอว์เนี่ยก็ใจเย็นๆนะคะ ทุกฉากเนี่ยเราก็จะได้รางวัลเพิ่มมาด้วยนะ ประกอบเสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาเปิดชิ้นส่วนต่อ แล้วก็ มาประกอบต่อแบบนี้ไปเรื่อยๆเลย
เมื่อทุกคนต่อจิ๊กซอว์ครบ 10 ฉากแล้วนะคะ ฉากที่ 11 เป็นต้นไปเนี่ย ระบบจะปลดล็อกการต่อจิ๊กซอว์อัตโนมัติเนาะ เราไม่ต้องมานั่งต่อทีละตัวทีละตัวละ กดอัตโนมัติได้เลยนะคะ เมื่อเราประกอบฉากได้ตามที่ระบบกำหนดนะคะ ตัวอย่างเช่น บทเพลงวีรชนเนี่ยต้องการ 9 ฉากถึงจะปลดล็อกรางวัลนะคะ เป็นการ buff speed การรวบรวมทรัพยากร
เพิ่ม
แล้วก็เพิ่มของรางวัลเป็นชิ้นส่วนนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ฮีโร่แบบสุ่มเนาะ ทุกคนเนี่ยต้องทำภารกิจให้ครบเพื่อมาต่อจิ๊กซอว์แล้วฉากแต่ละฉากเนี่ยมารวมกันเพื่อปลดล็อกบทแต่ละบทนะคะ
เพื่อ
เพื่อที่จะได้ buff แล้วก็ของรางวัลต่างๆ และสิ่งที่เราจะได้รับอีกอย่างหนึ่งก็คือรางวัลการสะสมชิ้นส่วนจิ๊กซอว์นะคะ
ราง
ซึ่งทุก 25 จิ๊กซอว์เนี่ยเราจะได้หีบ 1 กล่อง และหีบ 1 กล่องเนี่ยจะมีรางวัลที่รอเราอยู่นะ ทุกคนสามารถเข้าไปดูรางวัลและกดรับได้เลยนะ โอเคนะคะ ในแต่ละบทเนี่ย ถ้าเราปลดล็อกเสร็จแล้วก็จะมีรางวัลอัลบั้มรอเราอยู่ด้วยนะ คุ้มมากๆเลย ทุกคนอย่าลืมทำภารกิจให้สำเร็จแล้วก็ปลดล็อกภาพปลดล็อกฉากเยอะๆนะคะสำหรับเรื่องอัลบั้มทุ่งทุนดาเนี่ยก็ขอจบแค่เพียงเท่านี้ เราไปเรื่องอื่นกันต่อเลยดีกว่า ฟีเจอร์ใหม่ ระบบภูมิภาคชั้นนำ ต่อมาคืออีกหนึ่งระบบที่หลายคนรอคอยก็คือระบบภูมิภาคชั้นนำนะคะ นี่คือฟีเจอร์ที่เพิ่มความภูมิใจให้กับผู้เล่นในแต่ละภูมิภาคโดยเฉพาะทุกครั้งที่ภูมิภาคผ่านคุณสมบัติของการเป็นภูมิภาคชั้นนำเนี่ยจะได้รับตาชั้นนำซึ่งสามารถใช้ปลดล็อกรางวัลสุดพิเศษ เช่น skin โล่ปราสาทซันไฟ การ์ดชื่อภูมิภาคย้ายภูมิภาค skin ปราสาทซันไฟ skin ป้อมปืนและฉายาภูมิภาคสุดพิเศษไม่ใช่แค่ระบบโชว์สัญลักษณ์สวยๆก็คือระบบที่ให้รางวัลกับการร่วมแรงร่วมใจของผู้เล่นในภูมิภาคนั้นนะคะ
มัน แต่
ในส่วนของฟีเจอร์ถัดไปก็คือ Event เดดช็อต ฟีเจอร์ใหม่ถัดมาก็คือ Event เดดช็อต นี่เป็นอีเวนต์แนวเกมยิงเป้าที่เข้ามาเพิ่มความสนุกให้กับช่วงเล่นรายวันของเรา หลักการง่ายๆก็คือ เราจะสะสมบัตรยิงเป้า แล้วนำไปใช้ในเล่นเกมเพื่อรับรางวัลมากมาย ยิ่งยิงแม่นโดนเป้าเยอะ
ยิ่ง
ก็ยิ่งได้ของดีพิเศษคือ
ความ
ทุกๆการเก็บกุญแจหีบ 2 ดอกเนี่ย เราสามารถเปิดหีบโบนัสพิเศษได้ถ้าใช้บัตรยิงเป้าครบตามที่กำหนดเนี่ย
และ
จะปลดล็อกอีโมสุดน่ารักที่ชื่อว่าโดนแล้ว ซึ่งถือว่าเท่มากๆเลยนะคะ บัตรยิงเป้าเนี้ยเราสามารถหาได้จากการเข้าร่วมกิจกรรมราชาแห่งทุ่งน้ำแข็ง
รา
และการเอาชนะสัตว์อสูรในพื้นที่ ส่วนใครที่เก็บรางวัลรายวันระดับสูงสุดไปแล้วเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ เพราะจะได้รับของใหม่เพิ่มทางจดหมายภายใน 48 ชั่วโมงเช่นกันรวมแล้วอีเวนต์นี้ถือว่าเพิ่มสีสันได้ดีมาก
โดย
เพราะเป็นคอนเทนต์สั้นๆ ที่เล่นเพลินได้แต่ว่าได้ของจริงจัง และยังมีของสะสมใหม่ให้ตามเก็บอีกด้วยค่ะ ที่สำคัญนะ มันไม่มีระยะเวลาที่จำกัดนะคะ เล่นตอนไหนก็ได้ แต่เราต้องสะสมบัตรมาเพื่อยิงเป้าให้ได้เยอะๆ จบเรื่องฟีเจอร์แล้วก็อีเวนต์กันไปหมดแล้วนะคะ เรามาพูดถึงการปรับปรุงระบบหลักดีกว่า ส่วนนี้คือการปรับปรุงระบบหลักซึ่งมีเยอะมากในรอบนี้ เราจะไล่ให้เข้าใจง่ายๆนะคะ 1. ล่าหมีจะเพิ่มระบบลงทะเบียนอัตโนมัติเมื่อ cooldown หมด ระบบจะเริ่มการล่าหมีให้เองโดยไม่ต้องกดใหม่ สะดวกมากสำหรับคนที่ทำกิจกรรมนี้บ่อย แล้วก็เป็นประโยชน์ต่อ R4 R5 ไม่ต้องลงทะเบียนประจำด้วยนะ ต่อไป การต่อสู้ชิงปราสาท ลดระยะเวลาต่อสู้ให้เหลือ 5 ชั่วโมง และเวลาที่ครองปราสาทเพื่อชนะให้เหลือ 2.5 ชั่วโมง ทำให้แมตช์จะจบไว แต่ก็ยังเข้มข้นเหมือนเดิม เกาะรุ่งอรุณนะคะ เพิ่มของตกแต่งใหม่ก็คือ รั้วลูกแก้ว และระบบดูประวัติการกดถูกใจจากผู้นำค่ายอื่นๆ ข่าวกรองประภาคาร เมื่อถึงเตาหลอมเลเวล 15 หรือ VIP เลเวล 5 จะมีปุ่มรับทั้งหมด ช่วยประหยัดเวลาในการเก็บรางวัลมากเลยนะคะ ต่อไป การแข่งขันชิงแชมป์พันธมิตร เพิ่มฟีเจอร์ปรับกลุ่มสมาชิก ให้เจ้าหน้าที่ R5 หรือ R4 จัดเลนได้อย่างสะดวกเนาะ อันที่ 6 การย้ายถิ่นฐาน ตอนนี้เราสามารถเลือกตำแหน่งเป้าหมายได้ก่อนยืนยัน ถ้าอยู่ในอาณาเขตพันธมิตร ระบบจะใช้การย้ายแบบอาณาเขตโดยอัตโนมัติ อันนี้ดีมากเลย แล้วก็จะไม่ต้องเปลืองวาร์ปม่วงแล้วนะคะ ต่อไป ใน อีเวนต์ Snow Buster ปรับสมดุลทั้งรางวัลและระบบใหม่ เช่น การใช้เชื้อเพลิงแลกจรวด ระบบบุกโจมตีเมื่อถึงพื้นที่ 24 และคะแนนหิมะจากการใช้จรวดเนาะ อันนี้เราต้องลองเล่นจริงๆก่อนนะคะ ต่อไปอุปกรณ์ผู้นำค่าย จะเพิ่มอุปกรณ์ระดับตำนาน T4 3 ดาว พร้อมขยายร้านค้าและเพิ่มขีดจำกัดการซื้อวัสดุในเรื่องของทรราชมังกรน้ำแข็ง เพิ่มรางวัลภูมิภาคให้ผู้นำค่ายในอันดับ 10 แรก และเปลี่ยนตำแหน่งของขวัญทรราชให้สุ่มใกล้ปราสาทซันไฟก็คือใครที่อยู่ใกล้ปราสาทซันไฟเนี่ยจะได้ของขวัญที่ดีขึ้นนะคะ ต่อไปลีกอาวุธแห่งทุ่งทุนราเพิ่มรางวัลภูมิภาคให้กับกองทัพ 4 อันดับแรก การต่อสู้ชิงโรงหล่อหลังยึดสิ่งปลูกสร้างครบ 30 นาที จะได้รับคะแนนส่วนบุคคลที่เร็วขึ้นมาก อันนี้มีประโยชน์มากเลยนะคะ เพราะว่าต่อให้เรายึดช้ายึดเร็วเนี่ย เมื่อก่อนเนี่ยกว่าคะแนนจะขึ้นเนี่ยนานมากเลย ทุกคนเลยต้องอาศัยการโจมตีศัตรูนะคะ ต่อไปชื่อเสียงของทหารรับจ้างจะเปิดกำเนิดตำนานใหม่ หลังปลดล็อกคริสตัลไฟเลเวล 8 เนาะ อันนี้เราก็ต้องมาคอยดูกันก่อนนะคะ เขาวงกตจะเพิ่มกระดานผู้นำพันธมิตร ดูผลงานเพื่อนในพันธมิตรได้ง่ายขึ้น การต่อสู้ชิงป้อมเนี่ยจะปรับพลังของทหารรับจ้างเพทรให้สอดคล้องกับการพัฒนาการของภูมิภาคจากง่ายๆปกติเนี่ยก็ยากขึ้นแล้วนะ แผนที่จะเพิ่มปุ่มแดนเถื่อนกดกลับเมืองได้ทันที อันนี้อย่างที่เรารู้กันว่าเราเนี่ยชอบซูมออกใช่ไหม แล้วเราก็จะกลับเมืองทันทีก็ไม่ได้ต้องซูมเข้าไปหรือไม่ก็กดสัตว์อสูรเนาะ อันนี้เราจะเพิ่มปุ่มแดนเถื่อนมาเลยสะดวกมากๆเลยนะคะ ต่อไปแชทกลุ่ม ผู้ดูแลกลุ่มสามารถโอนสิทธิ์หรืออนุมัติสมาชิกใหม่ได้ เพิ่มความปลอดภัยและการจัดการที่ดีขึ้น อันนี้ก็ดีสำหรับคนที่ผู้ดูแลกลุ่มเนี่ยเลิกเล่นไปแล้วเนาะ ต่อไปความแข็งแกร่งผู้นำเนี่ยจะขยายขีดจำกัดการสะสมพลังขึ้นกับเลเวลเตาหลอมด้วยนะ เตาหลอมน้อยกว่า 30 เนี่ยจะสามารถเก็บความแข็งแกร่งได้มากที่สุดแค่ 1,000 นะคะ สะสมมากกว่านี้ไม่อนุญาตนะ ต่อไปนะคะ ทหารที่ได้รับบาดเจ็บจะเพิ่มตัวบ่งชี้สีส้มแดง ช่วยประเมินความเร่งด่วนในการรักษา แล้วก็กระเป๋าจะแสดงข้อมูลเร่งการเรียนรู้เพิ่มมานะคะ skill เดินทัพ อัปเกรด skin Psycho Runner แล้วก็ Parade Symphony นะ สถานะอารมณ์จะเปลี่ยนรูปมงกุฎเนี่ย ไอคอนมงกุฎเป็นทหารถือดาบ และอันสุดท้าย การเดินทางสำรวจ สลับตำแหน่งปุ่มเสบียงการเดินทางและเสบียงชายแดน โดยรวมแล้วคือการอัปเดตที่เน้นคุณภาพชีวิตของผู้เล่นจริงๆค่ะ มันจะทำให้เกมดูเรียบร้อยแล้วก็ใช้งานขึ้นเยอะเลย แล้วก็ลดงานจุกจิกได้ดีมาก เรามาสรุประบบอัปเดตวันที่ 22 ตุลานี้กันก่อนเนาะ ถือเป็นหนึ่งในอัปเดตใหญ่ที่สุดของปีเลยก็ว่าได้ เพราะไม่ได้มีแค่ฟีเจอร์ใหม่ แต่ยังปรับปรุงระบบเดิมให้เล่นง่ายขึ้น เหมาะกับทั้งผู้เล่นใหม่แล้วก็ผู้เล่นเก่าจริงๆ การอัปเดตเนี่ยทำให้เกม Whiteout Survival ดูมีทิศทางที่ดีขึ้นชัดเจน ทั้งระบบแล้วก็ประสบการณ์ของผู้เล่นเนาะ ถ้าใครได้ลองแล้วรู้สึกยังไงกับฟีเจอร์ใหม่การอัปเดตใหม่ คอมเมนต์มาคุยกันได้เลยนะ เพราะเราอยากฟังความคิดเห็นของทุกคน ถ้าชอบคลิปแนวอัปเดตวิเคราะห์หรือว่ารีวิวอีกเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็แชร์คลิปนี้ ไว้ให้เพื่อนที่เล่น Whiteout Survival ด้วยนะคะ ขอบคุณมากที่อยู่ด้วยกันจนจบ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ